สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ไป ไปลองดูเตาถ่านกันค่ะว่าจะได้ถ่านสักเท่าไหร่ เราเดินผ่านโรงเห็ดหูหนูนะ ไปดูสิ มีลุ้นนะเพื่อนๆว่าเราจะได้ถ่านสักเท่าไหร่แต่น้ำส้มควันไม้เออ ได้มา ข้างหน้าเลย จากไม้สะเดา ผสมกับ ไม้มะครึกนะ ก็ จริงๆแล้วห้าลิตรมันจะอยู่ประมาณเนี้ย ประมาณนี้ ประมาณนี้ ทีเนี้ยอันเนี้ยใส่เกินทุกแกลลอนเลยเนาะ ถ้าว่า สี่สิบ สี่สิบลิตรเนาะอันเนี้ยแต่แต่ถ้านับที่เกินเกินนะเกินสักแกลลอนละครึ่งลิตรเนาะตีเป็นหนึ่งลิตรสองลิตรสามลิตร สี่ลิตร โอ้เกือบเกือบห้าสิบลิตรนะคะ โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ ลิตรเดี๋ยวเรามาลุ้นถ่านกันว่าจะได้เท่าไหร่ ก็จากขี้เลื่อยเก่าตรงนี้เลยที่โกยไป โกยเอาไปสุม สุมใส่กอง นี้ขี้เลื่อยเก่า ก็จะมาคุม เตาถ่านตรงนี้ อ่าลุ้นกันเลยว่าจะได้เท่าไหร่ เน้นลงมาที่เลื่อยอยู่
เยอะไหม เยอะกว่าไหม
น้อยกว่า
เอาน้อยกว่าไม่ต้องคิดแล้วกันนะ มีไฟไหมดูสิ ร้อนอยู่เลยอ่ะ
เอาไปกอง
แปะ ร้อนไหม ดับยัง เดี๋ยวที่ดูที่ช่วยกันยกช่วยกันยก
ไปเลื่อนไปจะได้ไปด้วย
โอ้ยังร้อนอยู่เลยอะไร
มันไม่เย็นเลย
โอ้ยใจลึกๆลงไป
ยังไม่กลาง
เป็นสามสีเป็นอย่างนี้เลย
โอ้โหไม่ได้ภาพติดจมูกมาเนาะ อันนี้เอามาแล้ว
ใช่
ใช้เวลาในการ เผาสองวัน ก็จะเหลือนี่ดีดีกว่างวดที่แล้วนะงวดที่แล้วได้ถ่านนิดเดียวแค่ตรงหัวหัว รอบนี้ได้เยอะแต่ไม่รู้ว่าจะ ไม่สวย ได้ดีอยู่นะรอบเนี้ย โอ้โหสวยมากเลย นะป้อม เป็นแท่งอยู่เลย โอ้มีรูระบายอากาศ แต่อัดดีๆมันจะเป็นสีเขียวเลยนะนะป้อมแต่อันเนี้ยมันก็ยังเป็นสีดำอยู่
ดำที่ไหนอะ
ถือว่าเรายังอัดไม่ค่อยดี
ดำที่ไหนอะขาวโจ๊ะนั่นน่ะมันเห็นไหมเนี่ย
อืม
แต่กูไม่พูดเดี๋ยวผมกำลังอัดอะไร มันขาวไงมันใช้ไม่ได้
รอบนี้ใช้ฟืนน้อยกว่ารอบที่แล้วนะแต่ ได้ถ่านเยอะกว่านะ ก็ถือว่าพัฒนาเนาะอีกระดับหนึ่ง นอกจากเราจะได้น้ำส้มควันไม้ เอ่อได้ใช้ประโยชน์จากก้อนเห็ดเก่า ตรงนั้น ก็ได้ถ่าน เราก็จะได้ใช้ถ่านกัน ลด การใช้แก๊ส โอ้ สวยงามสวยงาม ลุ้นมากเลยกว่าจะมาเปิดเตาเนี่ย <laughs> ยังอุ่นอยู่เลย จริงถ้าไว้อีกสักวันหนึ่งน่าจะดีเนาะนะป้อมเนาะใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อันที่เห็นเปลือกหนาๆเนี่ย อาจจะเป็นไม้สะเดานะ เพราะเรา นี่ไหม้หมดไอ้ตรงนี้ไหม้หมด ไหม้ไหม
เดี๋ยวหาคือ
มันตรงนี้จะยังเหลืออยู่
โอ้สีไปไหนหมดแล้ว
ก็คือยังยังดูควันไม่เป็นนะ <laughs> ถ้าดูควันเป็น ก็
เดี๋ยวก็
อาจจะได้ดีกว่านี้
นี่นะนิดเดียวอะ บอกให้อัดเราใช้ได้แล้วเนี่ยเห็นไหมเก่ง
นี่มันมันทะลุตรงกลางนี่นะ ถ้าไม่งั้นจะได้เยอะกว่านี้นะ มันทะลุตั้งกี่ชั่วโมงไม่รู้มาดูมาเห็นตอนเช้าแล้ว
พอเธอเธอเธอจุด เธอ เธอเธอจุดตรงโน้นนะนะ พยายาม พอมันไหม้ควันเยอะใช่ไหมเยอะแล้ว อัดเอาเอาเอาขี้เลื่อยมาใส่อีกตรงกลางอะใส่เยอะๆ
อืมก็เก็บถ่านออกหมดแล้ว ก็จะเป็น ลักษณะของปล่องแบบนี้ ทำง่ายๆนะ เอาอิฐบล็อกมาวางแล้วก็ ใช้ปูน ไลท์ ก็จะได้ท่อ อันนี้มารีใช้ท่อใหญ่ไปหน่อยนะ ปกติเขาใช้ท่อเล็กกว่านี้ สรุปแล้วเราได้ถ่านเยอะกว่างวดที่แล้วค่ะ ได้มาหนึ่งเข่ง กะ อีกค่อนๆกระสอบใหญ่ ค่ะสำหรับถ่านที่ได้ได้ สองเข่งกว่าๆนะ เยอะเยอะมาก ทั้งที่ยังดูควันไม่เก่งเนาะ น้ำส้มควันไม้ก็ได้เกือบห้าสิบลิตร ถือว่าคุ้มตั้งแต่ต้นทางแล้วเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีแค่นี้เนาะ บ๊ายบาย